สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่ติดตามเฟซพี่ใบหยกน้องโบตันนะคะ และเพื่อนๆชาวเรือทุกคนค่ะ วันนี้แม่พี่ใบหยกก็จะพามาเที่ยวตลาดวัดใหม่ค่ะ เป็นตลาดชุมชนคนไทยพุทธอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะคะ ตลาดวัดใหม่ตั้งอยู่ที่ตำบลพร่อนนะอำเภอตากใบค่ะ เป็นชุมชนเล็กๆของชาวบ้านนะคะ ไม่กี่หมู่บ้านนะตรงนี้นะ เป็นมีร้านค้าเล็กๆ แต่มีครบนะคะ มีครบ มีทั้งขนมน้ำ อาหารทะเล พวกกับข้าวผักอะไรพวกนี้นะคะ ร้านนี้ก็ คุณยายจะขายขนมครก ขนมครกน่ากินมากนะคะ อุดหนุนคุณยายไป1กล่อง แล้วก็เวลาจะใกล้ถึงวันพระนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพระแล้วนะคะ ก็จะมีชาวบ้านก็จะจัดดอกไม้เป็นช่อๆนะ ช่อละ10 บาทเท่านั้นนะคะ จะขายก่อนวันพระ1วันนะ มีพวกผักหน่อไม้ ผักสวนครัว มะเขือ สตอ ผักสวนครัวจะเป็นผักที่ชาวบ้านปลูกกันเองนะคะ ที่ชาวบ้านปลูกกันเองแล้วก็เก็บมาขาย เป็นผักปลอดสารพิษ 100% เลยนะคะ ก็จะมีร้านขายแกงนะ ร้านขายแกงแล้วก็นี่ เจอเห็ด
นึกว่าหอย อยู่เหมือนหอยนางรม <laughs> นึกว่าหอยนางรม
มาแวะซื้อขนมหวานค่ะ ถุงละ10 บาทเท่านั้นนะคะ ร้านนี้ก็จะมีข้าวเหนียวปิ้ง มีข้าวต้มมัดนะคะ แล้วก็ขนมหวานถุงละ10 บาท ถุงใหญ่มากนะ ถ้าเกิดในเมืองเนี่ย ถุงขนาดนี้ก็ประมาณ 15 บาทนะ
กินพรุ่งนี้ได้ใช่ไหมใส่ตู้เย็นไว้
อันนี้แค่10 บาทเท่านั้นนะคะ อุดหนุนแม่ค้าไป2ถุง
เดี๋ยวดูตังก่อน
แล้วก็ร้านขายแกงค่ะ แกงที่นี่จะถุงละ30 บาทนะคะ
อย่างก็ไม่รู้แหละไม่ได้เพิกแหล่ที่
ตรงนี้จะขายปลาสด
เหลือ 25
กุ้งสดนะ ปลาสดกุ้งสดจ้า ปลายังสดอยู่เลยนะ ก็จะเป็น วิถีชาวบ้านทั่วๆไปนะคะ ไข่ไก่ที่นี่ก็จะเป็นไข่สด เก็บสดจากฟาร์มเลยนะคะ เป็นฟาร์มที่อยู่ในหมู่บ้าน ของชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้าน ร้านนี้ก็จะขายน้ำเต้าหู้ขนมหวานสลัด ถุงละ10 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกอย่าง10 บาทหมดเลย ที่ทำเป็นถุงเป็นถุงนี่10 บาท อุดหนุนสลัดแม่ค้าไปนะคะ กล่องละ30
อ้วนใช้ว่าไม่อ้วนแต่ ข้าไม่เซอร์พัน
เดินผ่านร้านขายผักบุ้งค่ะ อดใจไม่ได้ค่ะ ผักสดมาก น่ากินมากเลยนะคะ มัดน้ำมันละ10 บาทเท่านั้นนะ มีทั้งผักบุ้งไทยแล้วก็ผักบุ้งจีนนะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้พามาเที่ยว มาดูวิถีชาวบ้านนะคะ วิถีชาวไทยพุทธ ชุมชนวัดใหม่ อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะคะ หรือว่า3 จังหวัดชายแดนใต้ บ้านเรานะคะ